สวัสดีครับเปิดประเด็นโลกเกษตรของเราวันนี้นะฮะมาพูดถึงเรื่องของคุณภาพของผลผลิตทั้งผักผลไม้แล้วก็สินค้าประมงรวมถึงปศุสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นผู้บริโภคก็ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดีซึ่งเรื่องนี้เองนะครับพี่น้องเกษตรกรของเราต้องใส่ใจในการพัฒนาคุณภาพสินค้าตามมาตรฐาน GAP หรือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการเปิดประเด็นโลกเกษตรของเราวันนี้ครับ ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารที่สำคัญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน GAP มาตั้งแต่ปี 2547 ซึ่งเป็นปีแห่งความปลอดภัยด้านอาหารหรือ Food Safety ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งใน 15 นโยบายสำคัญของกระทรวง โครงการการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ GAP คือแนวทางในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดซึ่งเป็นระบบที่ป้องกันหรือลดความเสี่ยงของอันตรายที่เกิดขึ้นในสินค้าเกษตรและอาหาร มาตรฐานสากลที่สร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภครวมทั้งใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและได้ผลผลิตสูงคุ้มค่าการลงทุนก่อให้เกิดความยั่งยืนทางการเกษตรสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคม มาตรฐาน GAP เป็นมาตรฐานที่ครอบคลุมการผลิตสินค้าเกษตรอย่างครบวงจรตั้งแต่การผลิตการเก็บเกี่ยวการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวการบรรจุหีบห่อและการขนส่ง สำหรับการผลิตสินค้าเกษตร3ประเภทได้แก่พืชผลปศุสัตว์และสัตว์น้ำเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภค
ทำเกษตรใช้สารเคมีปลูกผักมา10 กว่าปีทำนาด้วยร่วมกันแล้วก็ใช้สารเคมีส่งตลาดส่งพ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางเอาไปก่อน ราคาที่เราจะได้ก็ไม่ได้ กดราคาเราก็เลยเปลี่ยน ต้นทุนการผลิต มันน้อยลงกว่าเดิมถ้าเราใช้เคมีเนี้ยเคมีจะเยอะมากรอบๆหนึ่งเรามาบวกลบคูณหารแล้วไม่เหลือเราก็ไม่ต้องไปดูแลมากหรอกปล่อยมันธรรมชาติไม่ต้องไปอะไรมากถ้าเกิดมันเป็นเราก็ใช้พวก น้ำส้มมั่งพวกบีเวเรียไตโคอะไรเนี้ยฉีด คือใหม่ๆถ้าคนยังไม่เคยก็จะว่ายุ่งยากแต่พอทำไปแล้วมันจะไม่ยุ่งยากเราไม่ต้องไปอะไรกับมันเลยพอไปเรียนรู้มาเราก็เลยเราทำเองเราต่อรองราคาได้เราเรียกราคาได้อะไรเงี้ยก็เลยหันมาตั้งกลุ่ม ทำมันก็จะไม่ต้องลงทุนเยอะมันก็อยู่ได้ถึงราคาจะไม่ค่อยแรงแต่ก็อยู่ได้ ขั้นแรกเราก็ตัดขึ้นมาจากแปลงตัดขึ้นมาแล้วเราก็มาตัดแต่งเสร็จแล้วเราก็เอานำมาล้างสองน้ำเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาลงแพ็คเช้าขึ้นมาถึงจะซีลปากคือให้ผักเราแห้งไม่เปียกไม่แฉะแล้วไม่เน่าขั้นตอนก็คือมันมีการบันทึกแต่ก่อนนี้เราจะเป็นการบันทึกสมุด ใช้สมุดจด แต่พอมาระยะหลังนี้โดยทางการส่งเสริมของจังหวัด นครปฐมมาให้บันทึกแอปใช้ขายในแอปในแอปพลิเคชันไลน์อะไรเงี้ยใครเข้าไปดูได้อะไรเงี้ยในกลุ่มตอนนี้ที่มีส่งอยู่ก็ Golden Taste แต่ตลาดที่รองรับแน่นอนตอนนี้ก็จะมีของจังหวัดรายได้ดีกว่าเดิม พออยู่ได้คืออยากจะชวนเชิญเกษตรกรทุกคนมาทำเกษตร GAP และพวกเราจะต่อรองราคากันได้เราอยู่กับที่ทุกคนมาเอง โดยส่งเสริมโดยกรมวิชาการทาง กรมวิชาการเกษตรจังหวัดอะไรเงี้ยถ้าติดต่อเข้าไปก็จะรู้สามารถรู้ได้ว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนทำเกษตร GAP เนี่ยผลผลิตเราไม่ต้องขายเยอะเราก็ได้เงิน ถ้า ทำสารเคมี ในตลาดมันเยอะพอในตลาดเยอะมันไปตีกันราคามันก็กดกันแต่ถ้าทำ GAP เนี่ยเราเรียกต่อรองราคาได้ทุกคนก็อยากได้ผัก GAP ผัก GAP
เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับเกษตรกรของเราที่มีการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำนั่นก็คือตั้งแต่การผลิตจนกระทั่งส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคนั่นเองนะครับและวันนี้นะฮะรายการของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับให้พี่น้องเกษตรกรของเราประสบความสำเร็จจากแนวทางที่เรานำเสนอนะครับส่วนครั้งหน้ารายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นรอติดตามชมกันในรายการเปิดประเด็นโลกเกษตรครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ